สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอ้อยนะคะ แต่ว่าวันนี้ก้อยจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ วันนี้เราจะทำอะไร เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามา ฝึกร้องเพลงกันก่อนนะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะร้องให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบนะคะ บ้านของฉันเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว มีประตูและหน้าต่างสีเขียว มีพ่อแม่และเจ้าตูบแมวเมียว แล้วบ้านของเธอนั้นเป็นอย่างไร บ้านของฉันเป็นสองชั้นหลังโต มีต้นโพปลูกอยู่รอบบ้านฉัน เจ้านกน้อยทำรังอยู่บนนั้น แล้วบ้านของเธอนั้นเป็นอย่างไร เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆ พาพูดไปทีละวรรคก่อนนะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ บ้านของฉันเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว มีประตูและหน้าต่างสีเขียว มีพ่อแม่และเจ้าตูบแมวเหมียว แล้วบ้านของเธอนั้นเป็นอย่างไร บ้านของฉันเป็นสองชั้นหลังโต มีต้นโพปลูกอยู่รอบบ้านฉัน เจ้านกน้อยทำรังอยู่บนนั้น แล้วบ้านของเธอนั้นเป็นอย่างไร เด็กๆพูดได้ไหมคะเด็กๆต่อไปนะคะเด็กๆมาร้องพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ Are you ready? Yes. หนึ่ง สอง สามบ้านของฉันเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวมีประตูและหน้าต่างสีเขียวมีพ่อแม่และเจ้าตูบแมวเมียวแล้วบ้านของเธอนั้นเป็นอย่างไร บ้านของฉันเป็นสองชั้นหลังโตมีต้นโพปลูกอยู่รอบบ้านฉันเจ้านกน้อยทำรังอยู่บนนั้น แล้วบ้านของเธอนั้นเป็นอย่างไร บ้านของเด็กๆเป็นอย่างไรคะเด็กๆเอาละค่ะวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆไปทำงานศิลปะกันนะคะใบงานของครูจะเป็นอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นี่เลยใบงานใบแรกของเรานะคะให้นักเรียนต่อเติมภาพ รูปภาพสี่เหลี่ยมนะคะให้เด็กๆต่อเติมตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะว่าเด็กๆจะต่อเติมเป็นอะไร เดี๋ยวคุณครูทำเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะเด็กๆใบงานค่ะ ดินสอค่ะ สีไม้ค่ะหรือว่าเด็กๆจะเอาสีเทียนก็ได้นะคะเรามาดู การวาดภาพกันเลยค่ะไปชมกันเลยค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วมาวาดไปพร้อมๆกับครูอ้อยเลยนะคะ ครูอ้อยก็จะวาดรูปบ้านนะคะเด็กๆครูอ้อยก็จะวาดหลังคาก่อนนะหลังคาเป็นรูปอะไรเอ่ย สามเหลี่ยมใช่ไหมคะ เราก็จะวาดเป็นรูปสามเหลี่ยมลงมานะคะเด็กๆแล้วบ้านก็จะมีอะไรด้วยคะ หน้าต่างใช่ไหมคะมีหน้าต่าง มีอะไรอีกคะ ประตูใช่ไหมคะ มีกลอนประตูด้วยนะ อ่าทีนี้ก้อยก็จะต่อเติมส่วนประกอบข้างนอกนะคะว่ามีอะไรบ้างเราก็จะวาดต้นไม้ขึ้นไปให้ร่มรื่นนะคะ วาดถนนเดินออกมาจากบ้านนะคะ วาดดอกไม้ใส่หน่อยก็จะวาดดอกไม้ใส่นะคะ วาดหญ้าแล้วก็วาดดอกไม้นะคะ เด็กๆเห็นต้นไม้ของก้อยไหมคะ อ่าทีนี้ก็จะวาดอยู่ฝั่งทางนี้อีกต้นนึงนะแต่จะเป็นต้นเล็กนะคะ จะเป็นต้นเล็กนะคะข้างบนก้อยก็จะวาดดวงอาทิตย์ใส่ด้วยนะคะ วาดก้อนเมฆ มีนกบินด้วยนะ อ่ะไว้ต่อเติมแค่นี้นะคะเด็กๆเดี๋ยวก็จะพาไประบายสีนะคะ เรามาเริ่มระบายสีกันเลยนะคะเด็กๆ หลังคาบ้านก็จะใส่เป็นสีน้ำเงินนะคะ หน้าต่างสีเขียวนะคะ ประตูก้อยก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกันนะคะเด็กๆเหมือนในเพลงเลยใช่ไหมคะ มีประตูและหน้าต่างสีเขียวใช่ไหมคะ และตัวบ้าน เอาสีอะไรดีนะ ตัวบ้านก็จะใช้สีครีมนะคะ บ้านก็ก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีเหลืออะไรอีกนะ เหลืออะไรคะ ต้นไม้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาชมผลงานของครูอ้อยอีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวครูอ้อยจะเอาผลงานครูอ้อยมาให้ดูนะคะเด็กๆ ผลงานของครูอ้อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รูปภาพของครูอ้อยครูอ้อยก็จะ ตั้งชื่อเรื่องว่า บ้าน อุ่นรักของคุณครูอ้อยนะคะ แล้วของเด็กๆล่ะคะ อย่าลืมนะคะวาดรูปเสร็จแล้ว ถ่ายรูปให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูรอดูผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ